สวัสดีครับ อยู่กับ Channel SSK นะครับ วันนี้ คือ เดี๋ยวขอโปรโมทก่อนนะครับ คือเราจะมีซีรีส์ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Thermodynamic 101 นะครับ ก็จะเป็นการนำ เนื้อหาความรู้นะครับ เกี่ยวกับในวิชาเทอร์โมเนี่ย เอามาสอนกันเนาะนะครับ คือผมจะลงคลิปทุกวันเวลา 7 โมงนะครับทุกคนก็สามารถเข้ามาศึกษาหาความรู้มาเรียนกันได้นะครับ ซีรีส์นี้ผมก็จะทำยาวๆเลยเนาะจะเอา topic ต่างๆนะครับของ Thermodynamics เนี่ย คือทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้เนาะในอาจจะเป็นในการเรียนของตัวเองนะครับ หรือว่าจะเป็นการทบทวนความรู้เพื่อจะเตรียมสอบนะครับ ในรายวิชาที่แต่ละคนเรียนอยู่เนาะนะครับ Thermodynamics ก็อยู่กับเราในชีวิตประจำวันตลอดนะครับ topic ที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ คืออยากจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวนี้ครับ Linear Interpolate นะครับ ตัว Linear Interpolate นะครับไฮไลท์นิดนึง ตัวนี้นะครับ คือตัว Linear Interpolate เนี่ย มันเป็นการประมาณเชิงเส้นนะครับ สมมุติว่า ผมมีแกน y นะครับ กับแกน x อย่างนี้ แล้วก็มี ตัวชุดข้อมูลนะครับ อยู่แบบนี้เนาะ ทีนี้ครับ ไอตัวชุดข้อมูลของผมเนี่ย มันก็จะมีเป็นชุดข้อมูลที่เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ จะมีข้อมูลตรงจุดนี้นะครับ แกน y อยู่ที่ 97 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอ โอเค ตรงนี้อยู่ที่ 104 นะครับ104 เนาะ แกน y นะ แล้วก็แกน x นะครับ แกน x อันนี้เป็น 9.5 ตรงนี้เป็น 11 นะครับ12 แล้วก็มีข้อมูลนะครับที่อยู่ตรงกลาง ก็อาจจะไม่ตรงกลางนะครับ คืออยู่ระหว่าง2ข้อมูลนี้นะครับ อยู่ระหว่าง2ข้อมูลนี้ เรารู้ในชุดข้อมูลของ x นะครับ ว่าตรงเนี้ยเป็น 10ตรงนี้เป็น 10 สิ่งที่ผมอยากรู้ก็คือ ตรง ตัว y เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็น y ดอกจันแล้วกันไอตัว y ดอกจันเนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ วิธีการของเรานะครับ เราจะใช้วิธี linear interpolate ฟังมาถึงตรงนี้ปุ๊บ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ thermodynamic นะครับ คือ linear interpolate นะครับ มันจะเอาไปใช้ตอนที่ กราฟใน thermo นะครับ กราฟใน thermo เนี่ยมันก็จะเป็นแกน x แกน y แบบนี้แหละนะครับ แล้วตรงเนี้ยแกน x เนี่ยบางทีมันก็จะเป็นตัวของenthalpy นะครับ enthalpy กับ pressure นะครับ กับ enthalpy แบบเนี้ยตอนเราไปเปิดตารางเนาะเดี๋ยวผมจะ ไว้พูดอีกทีนะครับว่าการเปิดตารางการอะไรเนี่ย แกนมีอะไรบ้างนะครับ อันนั้นเดี๋ยวพูดอีกทีนี้พูดคร่าวๆนะครับ คือบางทีในตารางเนี่ยข้อมูล ที่เรารู้มาเนาะมันอาจจะไม่ได้เปิดได้ตรงๆนะครับ มันก็ต้องใช้การประมาณเนาะคือการ linear interpolate เนี่ยก็จะเป็นการประมาณเชิงเส้นนะครับ ก็ประมาณไปตรงๆเลยเนาะอันนี้เราใช้ชุดข้อมูลแบบนี้ควรที่จะรู้พื้นฐานของการประมาณไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะพอไปเปิดตารางปุ๊บไม่งงเนาะนะครับ วันนี้เอา basic ตรงนี้ไปก่อน อ่ะ วิธีการนะครับเราจะใช้หลักการที่เป็นความชันนะครับ ที่เป็น slope เนาะ ตัว slope เนี่ยนะครับ ตัว slope หรือว่าความชันเนี่ย มันคือผลต่างของ delta y นะครับ หารด้วย delta x นะครับ delta y หารด้วย delta x ความชันตัวแรกนะครับ ผมจะเอาคู่นี้ละกันนะครับ คู่นี้ 97คู่นี้นะครับ 104 กับ 97 นะครับ คือมันจะเป็น สามเหลี่ยมอย่างนี้เนาะนะครับ สามเหลี่ยมอย่างนี้ นี่สามเหลี่ยมอย่างนี้ ความชันคือตรงนี้ ถ้าเราหาผลต่าง อันนี้คือ delta y อันนี้คือ delta x นะครับ เอา2ตัวนี้หารกัน เราก็จะรู้ว่ามันชันเท่าไหร่นะครับ ตัวแรกเนาะ เรารู้ว่า delta y นะครับ ก็คือ 104 เนาะ ลบกับ 97 นะครับ เดลต้านี่คือเอาปลายลบต้นเนาะ ปลายคือตัวมากกว่า ต้นก็คือตัวน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็จะต้องเป็น 12 ลบกับ 9.5 นะครับ เท่ากับตรงนี้เป็น slope นะครับ slope ตรงนี้เป็น slope เสร็จนะครับ ต่อมา วิธีการนะครับ วิธีการ ผมก็จะจับคู่นี้ครับ จับคู่นี้ก็คือ y ดอกจันกับ 97 นะครับ นี่มันก็จะเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ สามเหลี่ยมที่เราวาดขึ้นมาทุกตัวนะครับ อยู่บนเส้นความชันเดียวกัน ความชันก็จะเท่ากันทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นหลักการเนาะต่อมา slope ตรงนี้นะครับ ขอเปลี่ยนสีแล้วกัน เอาเป็นสี น้ำตาลนะครับ slope ตัวนี้ ก็จะเท่ากับ y ดอกจันนะครับ ลบกับ 97 หารด้วย 10 ลบ 9.5 นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ slope 2ตัวนี้มันทำไมกันครับ เท่ากันนะครับ เท่ากัน slope 2ตัวนี้มันเท่ากันเนาะ ทุกคนก็จับ slope 2ตัวนี้มาเท่ากันเลยนะครับ พอจับเท่ากันเสร็จ เราก็จะสามารถแก้สมการหาตัว y ดอกจันออกมาได้นะครับ เดี๋ยวฝากเป็นการบ้านเนาะให้ไปลองแก้ y ดอกจันออกมานะครับ ว่าได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น basic พื้นฐานนะครับของตัววิธีการที่เรียกว่า Linear Interpolate เนาะนะครับสำหรับ episode นี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกัน episode ถัดไปในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ